titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ ถ้าจะถามถึงซีรีส์ทางโทรทัศน์ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในช่วงนี้ ก็ต้องบอกว่า Sunshine By My Side ของเสี่ยวจ้าน เรียกได้ว่าละครเรื่องนี้กลายเป็นละครฮิตไปแล้ว ก่อนการออกอากาศ ทำไมถึงพูดแบบนั้น เนื่องจากกระบวนการต่างๆ ของละครเรื่องนี้ได้จบลงแล้ว และกำลังจะเริ่มออกอากาศ จึงกลายเป็นคำค้นหาที่ร้อนแรง Sunshine By My Side เพิ่งเปิดตัว และการค้นหาที่ร้อนแรงต่างๆ ได้เริ่มขึ้นแล้ว และทำให้เกิดหัวข้อต่างๆ มากมาย ซึ่งได้รับการพูดคุยกันอย่างเผ็ดร้อน เช่น Sunshine By My Side มีกำหนดจะออน ติดอันดับรายการการค้นหาที่มาแรง มีการสนทนาในระดับสูงสุด มีการสนทนาสูงถึง หนึ่งจุดห้า ล้านครั้ง มีปฏิสัมพันธ์มากกว่า เจ็ด ล้านครั้ง และมีคนอ่านเกือบ หกร้อยสามสิบ ล้านครั้ง และข้อมูลนี้ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จากนั้นมีข้อความว่า คุณลบผลิตภัณฑ์ของฉัน และฉันจะลบผลิตภัณฑ์ร่วมของคุณ จำนวนการดูหัวข้อนี้สูงถึง สี่ร้อยหกสิบ ล้านครั้ง หัวข้อนี้เป็นเพราะ Tencent และ ไอ ชี อี แอบลบกันและกันในการเขียนคำโฆษณาครั้งแรก แต่หลังจากที่พวกเขาค้นพบซึ่งกันและกัน ในที่สุดพวกเขาก็คืนดีกัน เมื่อต้องเผชิญกับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจร่วมกัน แต่สิ่งที่ตามมาก็คือ หัวข้ออนุพันธ์ที่เกี่ยวข้องกัน Tencent และ ไอ ชี อี ได้คืนดีกันแล้ว หัวข้อนี้มีปริมาณการอ่าน สูงถึง สี่ร้อยห้าสิบ ล้านครั้ง และยังได้ติดอันดับรายการค้นหายอดนิยมอีกด้วย หัวข้อต่อไปก็คือ หยางปากำลังทำอะไรอยู่ ตอนที่ห่านเทาและกีวีเทาแข่งขันกันทางอินเทอร์เน็ต หยางปาหรือ ซี ซี ที วี ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มการออกอากาศหลักของ Sunshine By My Side แซงทำเป็นไม่เห็นอะไรเลย ชาวเน็ตจำนวนมากกำลังสงสัยว่าหยางปากำลังทำอะไรอยู่ หัวข้อถัดไปก็คือ ละครสามเรื่องติดต่อกันของเสี่ยวจ้าน ซึ่งได้ดึงดูดความสนใจและการพูดคุยกันเป็นอย่างมากค่ะ ปีนี้เสี่ยวจ้านได้ออกอากาศละครโทรทัศน์สองเรื่อง ที่นำแสดงโดยเสี่ยวจ้านไปแล้ว และผลงานที่สร้างจากละครโทรทัศน์ แต่ละเรื่องของเขาก็ดีมาก ตามรายงานของ Sunshine By My Side จะได้รับความนิยมตั้งแต่เปิดตัว และแพลตฟอร์มการออกอากาศก็ดีมาก ดังนั้นโดยธรรมชาติแล้ว ผลลัพธ์สุดท้ายจะไม่แย่เกินไป หัวข้อ The Sun Come With Me for a Roundabout Version Preview อยู่ในอันดับที่ สิบ ของรายการค้นหายอดนิยม โดยมีการสนทนาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น ครั้ง และการโต้ตอบมากกว่า สองจุดหนึ่งเก้า ล้านครั้ง หัวข้อ The Sun With Me มีอัตราการพูดคุยสูงถึง หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ล้านครั้ง และมียอดวิวทะลุ หนึ่งร้อย ล้าน จริงๆ แล้ว ชื่อเรื่องของละครเรื่องนี้ไม่ค่อยมีคนพูดถึงมากนัก และชาวเน็ตก็ชอบหัวข้อนี้มากกว่า นั่นก็คือหัวข้อเสี่ยวจ้านเซิงหยาง มีผู้เข้าชม สี่ร้อยสามสิบ ล้านครั้ง และมีการพูดคุยสูงถึง หนึ่งจุดหนึ่งหก ล้านครั้ง นี่เป็นหัวข้อที่ดีมาก หัวข้อนี้เกี่ยวข้องกับบทบาทนักแสดงของเสี่ยวจ้าน หลังจากที่ละครทีวีออกอากาศ ก็จะมีหัวข้อประเภทนี้มากขึ้น และการพูดคุยจะยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีหลายหัวข้อและระดับการสนทนาก็สูงมากเช่นเดียวกัน เช่น ความรู้สึกของเซียวจ้านเกี่ยวกับวัยเยาว์ของเซิงหยาง ครอบครัวของเซิงหยาง สูญเสียรูปถ่ายของเซียวจ้าน แม้ว่าหัวข้อเหล่านี้จะไม่ได้แสดงถึงความสำเร็จโดยตรงที่สุดของซีรีส์ทีวี แต่พูดตามตรง หัวข้อเหล่านี้สามารถช่วยเพิ่มเรตติ้งของซีรีส์ทีวีได้อย่างแน่นอนค่ะ เมื่อเร็วๆนี้ สงครามเย็นระหว่างเทนเซ็นต์และไอชีอีได้สิ้นสุดลงแล้วในที่สุด หลังจากละครเรื่อง Sunshine By My Side ได้ประกาศอย่างเป็นทางการสำหรับวันที่ออกอากาศ หยางป่า หรือช่อง ซี ซี ที วี ทำอะไรกันอยู่ ได้ขึ้นฮอตเสิร์ตอันดับแรก บนหน้าหลักและหน้าบันเทิง เมื่อเทนเซ็นต์และไอชีอีตีกันอยู่ ส่วนหยางป่าขึ้นฮอตเสิร์ตอย่างผู้ชนะ หลังจากนั้นก็ปรากฏภาพการล้อเลียนของเทนเซ็นต์และไอชีอีจับมือกัน และ ซี ซี ที วี เป็นพยานอยู่ในที่เกิดเหตุ อย่างไรก็ตาม เมื่อข้อพิพาทระหว่างเทนเซ็นต์และไอชีอีของพวกเขาทั้งสองในแง่ของลิขสิทธิ์ เนื้อหารูปแบบการชำระเงิน และด้านอื่นๆ ได้กระตุ้นความสนใจและการอภิปรายของแฟนๆ หลายคน อย่างไรก็ตาม ข่าวที่น่ายินดีก็คือ ในที่สุด แพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่ทั้งสองก็จับมือกัน และแสดงความคิดเห็นซึ่งกันและกัน การปรองดองในครั้งนี้ของพวกเขา ได้ทำให้ผู้คนเหมือนจะเห็นสัญญาณที่จุดประกาย ความหวังของแฟนๆ ที่มีต่อเซียวจ้าน เพราะเทนเซ็นต์และไอชีอีซึ่งเป็นแพลตฟอร์มการออกอากาศสำหรับเฉินชิงลิ่งของเซียวจ้าน เมื่อเร็วๆนี้ เซียวจ้านได้รับความสนใจอย่างมากจากทักษะการแสดง และเสน่ห์ที่โดดเด่นของเขาในละคร แต่ก็มีการโต้เถียงกันมากมายตามมา ซึ่งนำไปสู่ปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการกำจัดสงครามเย็น อย่างไรก็ตาม การปรองดองระหว่างไอชีอีและเทนเซ็นต์ทำให้แฟนๆของเซียวจ้านมีความหวังริบหรี่ โดยเชื่อว่านี่อาจเป็นโอกาสสำหรับเซียวจ้านที่จะกำจัดสงคราม ท้ายที่สุดแล้ว ทั้งสองแพลตฟอร์มทำงานร่วมกัน และเชื่อว่าผลงานของเซียวจ้านจะได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนที่ดีขึ้น ในขณะเดียวกัน ก็ถือว่าเซียวจ้านมีพื้นที่กว้างขึ้นสำหรับการพัฒนาตนเองและการเติบโต เซียวจ้านได้รับการยอมรับในการแสดงผ่านความพยายามและความสามารถของเขาเอง และเขายังสามารถดึงดูดแฟนๆจำนวนมาก ความสำเร็จของเขาไม่ควรถูกตั้งคำถามเพียงเพราะข้อพิพาททางออนไลน์ และการคืนดีกันของเทนเซ็นต์กับไอชีอีนั้น เปิดโอกาสและขั้นตอนมากขึ้นสำหรับเซียวจ้านยังไม่ต้องสงสัย หลายคนบอกว่าเซียวจ้านสามารถกำจัดสงครามเย็นได้ ทั้งหมดนี้เกิดจากความพยายามและความทุ่มเทของเขาในฐานะนักแสดงรุ่นเยาว์ เขาไม่เพียงแต่มีบทบาทในละครเท่านั้น แต่ยังสร้างภาพตัวละครที่เต็มไปด้วยอารมณ์ ด้วยหัวใจ โดยการทำความเข้าใจต่อสคริปต์ในการถ่ายทำ การประชาสัมพันธ์ และการเชื่อมโยงอื่นๆ ทักษะการแสดงของเขาได้รับการยอมรับจากหลายๆ คน และเขายังเสนอผู้ชมด้วยการปรากฏตัวของนักแสดงหนุ่มที่ยอดเยี่ยม หลายคนเชื่อว่าด้วยข่าวการคืนดีกันระหว่างเทนเซ็นต์และไอชีอี แฟนๆ ของเซียวจ้านจะสนับสนุนเขาอย่างซื่อสัตย์มากขึ้น และหวังว่าจะได้เห็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมของเขาในละครมากขึ้น เทนเซ็นต์และไอชีอีคืนดีเป็นสัญญาณว่าทั้งสองฝ่ายเต็มใจที่จะร่วมมือและสนับสนุนซึ่งกันและกัน ในยุคอินเทอร์เน็ตที่เฟื่องฟูอย่างรวดเร็วนี้ แน่นอนว่าเมื่อข้อพิพาททางออนไลน์จางหายไป และศิลปินจะสามารถมุ่งเน้นไปที่การสร้าง และการนำเสนอผลงานที่ยอดเยี่ยมได้มากขึ้น สุดท้ายนี้ เราจะได้เห็นการปรองดองกันของเทนเซ็นต์และไอชีอีด้วยทัศนคติที่สงบสุข และให้เซียวจ้านนำเสนอผลงานและสนับสนุนอย่างถูกต้อง ตั้งตารอความสำเร็จที่มากขึ้นของเซียวจ้านในอาชีพการแสดงในอนาคตของเขา ในส่วนขยายนี้ เพื่อแสดงความสามารถและเสน่ห์มากขึ้น และกลายเป็นนักแสดงที่ยอดเยี่ยมในหัวใจของผู้ชม และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ